SCB ค่ะเตรียมเปิดกระดานเทรดกันยานี้ค่ะ หลังจากที่บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ เขาได้ประกาศเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะ ภายใต้ชื่อย่อ ไอ เอ็น วี เอ็กซ์ ค่ะ ล่าสุดค่ะก็มีแหล่งข่าวจาก SCBX นะคะที่เขาได้เปิดเผยว่า InnovestX ค่ะเขามีแผนที่จะเปิดบริการแพลตฟอร์มด้านการลงทุนใหม่ ซึ่งจะมีอีกหนึ่งบริการเข้ามาเสริม นั่นก็คือกระดานเทรดคริปโตที่จะให้บริการเทรดเหรียญหลักที่ได้รับความนิยมอย่าง Bitcoin หรือว่า Ethereum ภายในช่วงกันยายนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ เขามีแอปพลิเคชัน Easy Invest ที่ให้บริการซื้อขายกองทุนรวม ตราสารหนี้ หุ้นต่างประเทศกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในแพลตฟอร์มใหม่นี้ค่ะ ก็จะต่อยอดการลงทุนใหม่ๆ เจาะกลุ่มนักลงทุนรุ่นใหม่ที่มองเห็นถึงสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นการลงทุนทางเลือกค่ะ งานนี้ค่ะ SCB ที่เขาได้ประกาศยกเลิกดีล Bitkub ไปไม่ถึง ยี่สิบ วันนะคะ ก็ประกาศเปิดแพลตฟอร์มสำหรับเทรดคริปโตซะละค่ะ